สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FCTP สวัสดีพี่พี่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่จะปรุงสูตรนะครับ กาแฟ TPCOFFEE นะครับ เป็นสูตรของโอ๊ตเองเพื่อที่จะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับกาแฟมากขึ้นนะครับ เป็นสูตรของโอ๊ตเองนะครับ ซึ่งวันก่อนตอนที่โอ๊ตไลฟ์สดและ พี่ พี เอฟ ซี เข้ามาชมกันนะครับ ก็โอ๊ตได้ช้อปปิ้งนะครับ สิ่งที่ช้อปปิ้งมาก็มีน้ำตาลทราย แต่ว่าน้ำตาลทรายโอ๊ตไม่ใส่นะครับ แม่ก็เอาไปทำขนมทำของหวานแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีนมคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็ Coffee Mate นะครับ Coffee Mate นะครับ แล้วก็นมจืดนะครับ ยี่ห้อต้องตามนี้นะครับ ต้องเป็นยี่ห้อเหล่านี้ที่เห็นอยู่หน้าหน้าจอตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเราจะเทนมลงในนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเอามี Coffee Mate ตุนอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ ด้านบนนี้นะครับ จะมี Coffee Mate อันเดิมอยู่แล้ว อันนี้ก็ซื้อไว้ตุนนะครับ รอบก่อนก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเทให้มันเต็ม เต็มขวด ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ รอให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาชงกาแฟกันนะครับโอ๊ตจะใช้ผ้าขนหนูนะครับผืนเล็กๆนะครับ มาปูเพื่อให้มันไม่เลอะเทอะนะครับ เวลามันหกนะครับ ตอนเราชงกาแฟก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับนำนมนี้นะครับไปเปิดฝานะครับ ส่วนตัวโอ๊ตนะครับจะใช้อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เปิดฝากระป๋องเนาะก็เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งก็เหมือนนาฬิกาทรายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกมาทั้งหมดนะครับนะครับ ส่วนนมจืดจะเป็นนมจืดนะครับ ยี่ห้อไทยเดนมาร์กนะครับ บัวแดงนะครับ แล้วก็นมข้นหวานจะเป็นคาร์เนชั่น คอฟฟี่เมทก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เนสเล่นะครับ Coffee Mate นะครับ โอเค ในระหว่างที่รอนม ลงมาตรงในในในกระปุกแล้วนะครับ ก็จะนะครับ เตรียมนะครับชงก็จะใส่อันดับแรกนะครับ ใส่ Coffee Mate ก่อนสักสองช้อนนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะชอบมากชอบน้อย อันนี้โอใส่สองช้อนพูนเลยนะครับ แล้ว ลำดับต่อไปก็ใส่นี้นะครับ ส่วนนมข้นนมจืดเนี่ยนะครับ ก็จะใส่ตอนที่ เรา ชงกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วโอก็จะ ดื่มกาแฟทุกวันนะครับ ในตอนเช้าหรือว่าระหว่างวันก็จะทำเป็นกาแฟเย็นนะครับ และหรือไปดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟเย็นข้างจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ กาแฟ ยี่ห้อโปรดของโอ๊ตนะครับ ที่ดื่มประจำที่ใช้ประจำก็จะเป็นมอคโคนานะครับ มันจะมีระดับด้วยนะครับ นะคะมีแปดมีแปดถึงสิบเลยทีเดียว แล้วก็จะมีฝา มีสลักสีเขียวสีแดงด้วยนะครับมอคโคลามอคโคนาสีทองจะอร่อยที่สุดนะครับ กลมกล่อม แต่วันนี้นะครับเราจะ เจาะนะครับ TPCOFFEE ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชง อันนี้เป็นกล่องใหม่ล่าอ่าสุดท้ายอ่าล่าสุดของโอ๊ตนะครับ คือ ก็นะครับ เล่นเกมนะครับ แล้วก็ได้รางวัลนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้ด้วยนะครับ พี่วานิดาเทพทิพย์ส่งมาให้ นะครับอ่าจะประมาณนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ จะเป็นซองสีทองมีอยู่ สิบซองในนี้นะครับ วางแก้วบนผ้านะครับเผื่อมัน เลอะนะครับ ใส่ไปก่อน นะครับ ตอนนี้ นมข้นหวานก็น่าจะยังลงมาไม่ไม่หมดนะครับ ก็ใส่อันนี้ตามใจชอบนะครับ จะชอบหวาน เท่าไหร่นะครับ อ่าแบบนี้ แล้วเราก็เติมน้ำร้อนลงไปนะครับ สักครึ่งแก้ว แล้วเดี๋ยวค่อยเติม ในส่วนของนมจืด ชิมดู อืมอร่อยมากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ส่วนนมจืดนะครับโอจะเอาใส่กับ เหยือกเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นรูปน่ารักมากมีขาวนะครับ เห็นไหมครับ นมมันก็จะเลอะ แบบนี้นะครับ ถึงต้องมีผ้ารอง ในหนึ่งกล่องก็จะได้ตรงเหยือกเล็กๆนี่หนึ่งเหยือกพอดีเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ไป สักประมาณครึ่งนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ว่า นะครับ มันไม่ได้เสียรสชาตินะครับ มันก็ยังมีส่วนของกาแฟ TPCOFFEE อยู่นะครับ ก็ฝากสนับสนุนกาแฟ TPCOFFEE ด้วยนะครับ สามารถสั่งได้ที่โอ๊ตแล้วก็บริษัทได้เลยนะครับ ในยูทูบเบอร์สายลุงทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับ FCTP นะครับ อร่อยมากนะครับ กลมกล่อมใส่นมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นมที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นนะครับ มันน่ารักดีนะครับเนาะ ก็ นี่ได้แล้วนะครับ กาแฟ TPCOFFEE ของเช้าวันนี้นะครับ
เอาไข่มาดุกนี่ไว้
อืม อร่อยมาก โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องลำลาไปก่อนพร้อมกับกาแฟตรงนี้นะครับ มาดื่มกาแฟกันตอนเช้ากัน ขอบคุณและสวัสดีครับ